วันนี้เป็นวันที่ 30 สิงหาคมพุทธศักราช 2567 ก็จะพูดพระสูตร หนึ่งที่มีชื่อว่าเมถุนสังโยค ของพระพุทธเจ้า ที่มีในพระไตรปิฎกเนาะ ก็ลองฟังดู ไม่รู้ว่า ใครจะได้ประโยชน์ไหมอะไรยังไงนะ เมถุนสังโยค นักบวชยินดีพอใจด้วยการบีบนวด การอาบน้ำให้ของมาตุคาม นี้เป็นเมถุนสังโยคข้อที่หนึ่ง นักบวชยินดีด้วยการพูดใครหยอกล้อ ยินดีด้วยการพูดคุยหยอกล้อกระริกกระรีกับมาตุคาม อันนี้เป็นเมถุนสังโยคข้อที่สอง นักบวชยินดีด้วยการสบตากับมาตุคาม อันนี้เป็นเมถุนสังโยคข้อที่สาม นักบวช ยินดีด้วยการได้ยินเสียงของมาตุคาม อันนี้เป็นเมถุนสังโยคข้อที่สี่ นักบวช คิดถึงเรื่องเก่าเรื่องหลังกับมาตุคามแล้วยินดีพอใจ อันนี้เป็นเมถุนสังโยคข้อที่ห้า นักบวช เห็นคหบดีบุตรคหบดี อิ่มเอิบด้วยกามคุณ ห้า แล้วยินดีพอใจอันนี้เป็นเมถุนสังโยคข้อที่ หก นักบวชประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์เพื่อ ไปเกิดเป็นเทพเป็นนิกายองค์ใดองค์หนึ่ง อันนี้เป็นเมถุนสังโยคข้อที่เจ็ด เมถุน ไม่รู้ว่า ท่านแปลว่ายังไงนะแต่เท่าที่จับความหมายได้ก็คือการเสพกามเนาะ การเสพกามการเสพเมถุนอะไรประมาณนั้นเนาะ ที่ท่านแปลเขาไว้นะอาตมาก็ จับตรงโน้นนิดตรงนี้หน่อยมารวมกันเพื่อทำความเข้าใจให้กับตัวเอง แล้วก็นำมาพูดนำมาคุยนี่แหละอาจจะมีการ ผิดตกบกพร่องบ้าง ตามภาษา คนที่อยากพูดอยากคุย ก็หวังว่า สิ่งที่ผิด ก็ตัดมันทิ้งไปเอาแต่สิ่งที่มันถูกก็น่าจะพอแล้วเนาะ ทีนี้คำว่าเมถุนสังโยค7ข้อเนี่ยในความหมาย ที่พระพุทธเจ้านำมา ตรัสให้พระสาวกฟัง มันมีเหตุผลอะไรยังไง ไหม เท่าที่สังเกตเท่าที่ทำความเข้าใจเนาะ ไม่ได้เสพกามไม่ได้เสพเมถุนแต่ว่ายินดีพอใจ ในการบีบนวดลูบคลำของมาตุคามอันนี้ก็เป็นเหตุให้ เป็นอาบัติสังฆาทิเศษได้เนาะเพราะถ้าเกิดความกำหนัดอะไรประมาณนั้น แล้วข้อที่สองการพูดคุยกับมาตุคามก็เป็นเหตุให้ เป็นอาบัติสังฆาทิเศษได้ด้วย ความกำหนัดเนาะ แล้วก็มาข้อที่ สามการสบตากับมาตุคาม ก็สามารถให้เป็นเหตุ ก็สามารถเป็นเหตุให้ศึกหาลาเพศออกไปแต่งงาน กับมาตุคามได้ประมาณนั้นเนาะ นี่ตามที่อาตมาเข้าใจนะ แล้วข้อที่สี่การได้ยินเสียงของมาตุคาม อาตมาก็มองว่ามันเป็นเหตุที่ทำให้ศึกหาลาเพศไปแต่งงานแต่งการกับมาตุคามได้ ด้วย พระโพธิสัตว์ก็เคยได้ยินเสียงมาตุคามแล้วก็ ขนาดเหาะมากลางอากาศปุ๊บปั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 ๊บ ได้ยินเสียงมาตุคามร้องเพลงอยู่ ฌานเสื่อมตกปุ๊บ ก็ได้เสียเป็นเมียผัวกันไปอะไรประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็มีเรื่องในธรรมบทที่อาตมาอ่านเจอ มันน่าจะมีอันตรายอย่างนี้แหละพระพุทธเจ้าจึงได้นำมากล่าวเนาะ อันนี้เป็นความเห็น แล้วข้อที่ อะไร ข้อที่ห้า นึกถึงความเก่าความหลังที่เคย ได้อยู่กับมาตุคามแล้วก็มีความสุขอันนี้ก็ น่าจะเป็นชนวนเหตุ ให้สึกได้เพราะเกิดความเบื่อหน่ายในทาง เพศพรหมจรรย์เนาะ เพศพรหมจรรย์มันเงาเงาง้อยง้อยมันไม่มีรสมีชาติ มันจะมีรสมีชาติได้ก็ต่อเมื่อผู้ ได้ถึงเส้นทางธรรมแล้วหรือพยายามบากบั่นเพื่อให้ถึงเส้นทางธรรมแบบเอาเป็นเอาตายมันจึงจะมีรสมีชาติอาตมาพูดอย่างนี้นะใช่หรือไม่ใช่ ไปพิจารณากันเอาเองอีกชั้นหนึ่งเนาะ แล้วมาถึงข้อที่ เท่าไหร่ ข้อที่6นักบวชยินดีพอใจกับความสุขของ คหบดีหรือบุตรคหบดีที่อิ่มเอิบพรั่งพร้อมด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนาะก็พอใจกับเขาเขามีความสุข ในกามคุณห้าก็พอใจกับเขาอันนี้ก็เป็น เมถุนสังโยค อาจจะเป็นเหตุให้ <laughs> สึกได้อาตมาคิดอย่างนี้นะ เพราะ <laughs> กิเลสมันไม่เคยไว้หน้าใครหรอก มันไม่เคยเห็นหน้าอินหน้าพรหมเป็นสิ่งที่ <laughs> น่ากลัวสำหรับมันเลยนะ มันเหยียบย่ำยีได้ทุกคน แม้แต่พระโพธิสัตว์มันก็เล่นงานมาแล้ว และอย่างเรานี่มันไม่ไว้หน้าไว้ตาหรอกถ้าไม่เก่งจริงอ่ะมันรอดจากมือกิเลสไปไม่ได้หรอก ถ้าไม่เก่งจริงเอามารอดมือกิเลสไปไม่ได้หรอก แล้วมาข้อที่7ประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์เพื่อไปเกิดเป็น เทพนิกายองค์ใดองค์หนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นความขาดความทะลุ ของการประพฤติพรหมจรรย์ที่พระพุทธเจ้า ตรัสกับภิกษุเอาไว้นะ เป็นพรหมจรรย์ที่เศร้าหมอง ด่างพร้อย พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ตอนนี้ ใครจะเห็นความสำคัญ ของเมถุนสังโยคเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมของตนเองไหม อันนี้มันขึ้นอยู่กับ ความเก่ง ของใครของใครเนาะบางคนก็เห็นว่า ไม่เป็นไรไม่สำคัญ สบายสบายชิวๆ แต่บางท่านก็อาจจะมีความสำคัญ น่าจะต้อง มีความระแวดระวัง ให้มากเพื่อจะได้ไม่หลุด ไปจากเพศพรหมจรรย์ ยังมีวินัยข้อหนึ่ง ที่พูดว่า ภิกษุไม่ควร พูดกับมาตุคาม หรืออะไรนะภิกษุไม่ควรแสดงธรรมกับมาตุคามเกิน6คำหรือ8คำเนี่ยอาตมาไม่แน่ใจละ จะ6คำหรือ8คำอะไร เกิน เป็นอาบัติปาจิตตี ตรงนี้นะนี่ก็มีวินัยบังคับไว้อยู่พระพุทธเจ้าบังคับเขาไว้ แล้วก็มีพระสูตรหนึ่งที่พระอานนท์ ถามพระพุทธเจ้าว่า ควรจะปฏิบัติอย่างไงกับมาตุคามเมื่อพระองค์ เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนอานนท์ ไม่เห็นได้เป็นการดี <laughs> ไม่เห็นได้เป็นการดีถ้าพูดในมุมของเราสมัยเนี้ย ก็มาตุคามเขาก็ใส่บาตรให้เราฉันเนาะเลี้ยงชีพกันอยู่ประมาณนี้แล้วก็มาตุคามก็จะเข้าวัดเข้าวามากกว่า อุบาสกด้วยเนาะ ก็ พระอานนท์ก็เลยบอกว่า แต่มันต้องเห็นเลย พระเจ้าก็บอกว่าเห็นก็ไม่ต้องพูดด้วย พระอานนท์ก็ถามต่อ ถ้ามันมีเหตุต้องพูดล่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า ก็ต้องมีสติในการพูด คำว่ามีสติของพระพุทธเจ้านี่ มันเรียกว่าครอบคลุมหมดเลยคือ ขณะที่เห็นขณะที่ พูด ต้องมีสติมีกรรมฐานอยู่ตลอดเนาะถ้าว่ากัน ตามพระสูตรนี้ประมาณนั้นเลยต้องมีกรรมฐานอยู่ตลอด คราวนี้ก็มาถึง ข้อที่ ฟังเสียงใช่หรือเปล่าใช่ฟังเสียงหรือเปล่าก็ไล่มาก็แล้วกันฟังเสียงยินดีพอใจ กับ อะไร กับเขาที่มีความสุขในกามคุณห้าเนี่ย ก็พอใจกับเขา แล้วก็ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเพื่อไปเกิดเป็นเทวดา รวมเบ็ดเสร็จแล้ว ทั้งหมดทั้งมวล มันวนอยู่ในกองทุกข์ <laughs> มันออกจากวัฏฏะไม่ได้ตามความหมายที่พระพุทธเจ้า เทศพระสูตรนี้นะ ถ้าใครทำแบบเนี้ยมันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในกองทุกข์ละดูข้อที่7เหมือนกับจะดูดี ว่าประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อ ไปเป็นเทพนิกายองค์หนึ่งก็น่าจะรอดนะ แต่ไม่รอดเพราะมันไม่ได้ออกจากทุกข์ เพราะมันยังต้องไปเกิดมีความปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นเทพองค์ใดองค์หนึ่งแล้วเหตุที่ทำนั้นน่ะมันก็สามารถส่งไปเกิดได้ด้วย แล้วมันก็ ทำให้สมความปรารถนาได้ด้วย มันก็เป็นเรื่องที่เหมาะเจาะเหมาะเหม็งอะไรปานนั้นเนาะ อ่ะ ถามว่าใครจะได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์อะไรยังไงไม่รู้ แต่ก็ได้นำมาพูดสื่อสาร ให้ พุทธบริษัทที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังก็ได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังเนาะสาธุเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ วันนี้วันที่30สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ก็จะประกาศธรรมะของพระพุทธเจ้า สักหมวดหนึ่ง ในกลุ่มของการให้ทานเนาะ การให้ทาน มันเป็นการให้ที่มีมาคู่โลกว่าอย่างนั้นเลยดีกว่า มันมีมาก่อนที่ พระพุทธเจ้าเราจะตรัสรู้ เพราะ มันมีนักบวชนักไม่บวชมีวณิพกขอทานต่างๆก็ ขอกันมา ขอกินขออยากขอใช้อะไรตามภาษาเนาะมันก็มีอาชีพนี้ที่อยู่คู่โลกมาด้วยอาชีพขอทาน ตอนนี้พระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วท่านก็นำเรื่องผล นำเรื่องวิบาก ของการให้ทานเป็นเหตุนั้นมันมีผลมีวิบากมีอานิสงส์ยังไง ก็นำมาพูดนำมาอธิบายให้ พุทธบริษัทได้ยินได้ฟังกัน เนาะ การให้ทาน ไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำ ที่อยู่ที่อาศัยเสื้อผ้า ก็ เป็นการให้ แต่ให้แล้วหวังผลได้รับความสุขความสบายตอบแทน หวังผลวิบากที่จะไปกินไปใช้ ในชาติในภพต่อๆไปหรือว่าในวันข้างหน้า เขาอาจจะมีโอกาสได้ตอบแทน ความดีความชอบของเราในการที่เราได้ ให้ทานเนาะ อันนี้ก็เป็นการหวังผลการให้ทานหรือการให้ทานที่ทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย ที่ทำสืบๆกันมา หรือให้ทานเพราะอยากให้หรือให้ทานเพราะ ให้แล้วสบายใจ หรือให้ทานเพื่อสะเดาะเคราะห์ <laughs> อันนี้เป็นคำใหม่ไม่มีในพระไตรปิฎกนะ พระพุทธเจ้าก็เคยพูดเข้าไว้ ว่าให้ทานต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีผลของการให้ทานอยู่ ผลของการให้ทานนั้นก็จะทำให้ไปเกิดในสวรรค์ แล้วก็ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก โดยวิบากของการให้ทานนี้ก็อาจจะทำให้เป็นคนที่มีทรัพย์ เป็นคนที่มีทรัพย์มีโภคทรัพย์มากทำอะไรก็คล่องมือคล่องตีนไปหมดสะดวก ทรัพย์เกิดได้ง่าย อันนี้สำหรับคนที่เคยให้ทานไว้ เราก็จะเห็นคนในชาติปัจจุบันเนี่ยบางครั้งเขาก็ไม่ได้มีฐานะอะไรที่ ร่ำรวยอะไรนักหนาแต่เขา ก็ ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ได้ดีพอสมควรเราก็จะเห็นความมั่งคั่งมั่นคงในทาง ความเป็นอยู่นะอันนี้ สันนิษฐานได้เลยว่าเขา เคยให้ทานมาเนาะ ตามคำของพระพุทธเจ้านะไม่ใช่ตามคำของอาตมา แต่ว่าการให้ทานอีกระบบหนึ่ง ที่ไม่ค่อยมีพระ เอามาพูดนะ แต่ก็จะมีพระบางองค์ที่พูด แต่ว่าคนเขาไม่ค่อยศรัทธากันเท่าไหร่แต่ตอนนี้มันเริ่มศรัทธาแล้วมั้ง แต่อาตมาก็ศรัทธาท่านอยู่ ก็เอาเรื่องนี้มาพูดอยู่ อาตมาก็ เข้าไปค้นในพระไตรปิฎกว่ามันอยู่อะไรยังไงก็ได้เจอข้อมูลที่มีในพระไตรปิฎกทั้งสองสูตรแหละคือสูตรของมหาจุฬา และก็สูตรของมหามงกุฎนะอาตมาก็เจอข้อมูลที่ ในเรื่องการให้ทานนี้อยู่ แต่อาตมาพูดไม่ได้เรียงระบบ <laughs> อย่างในพระไตรปิฎกแค่นั้นเอง ถ้า หากมีใครสนใจใครศึกษาก็เข้าไปค้นคว้าได้นะแต่ไม่รู้ว่าอยู่เล่มไหน เพราะอาตมาก็ไม่ได้จำเก่งจำแม่นเหมือนหลวงพ่อสมภพโชติปัญโยถึงจะได้บอกเล่มได้หน้าได้บรรทัดได้อะไรประมาณนั้นนะ ก็ต้องขอ ความไม่สะดวก เอาไว้ตรงนี้ด้วย เนาะ ตอนนี้มันมีทานอีกตัวหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเขาไว้ คือให้ทานเพื่อประดับจิตประดับใจ แปลเป็น ความหมายออกมาเป็นไทยๆก็คือให้ทานเพื่อขัดกิเลส ขัดโลภะขัดโทสะขัดโมหะให้ออกจากใจ การให้ทานก็มีสองรูปแบบที่อาตมา เข้าใจ ในความหมายที่พุทธเจ้าพูดถึง ให้ทานเพื่อปรารถนาความสุขความสบายนั้นมันเป็นให้ทานเพื่อปรารถนาทุกข์ ความทุกข์ตรงนี้พระพุทธเจ้าหมายถึงความเกิดความแก่ความตาย หลักใหญ่ๆเลย เมื่อมีเกิด ก็มีทุกข์ เมื่อมีแก่ก็มีทุกข์เมื่อมีตายก็มีทุกข์นะ ปรารถนาความเกิดความแก่ ความตายคือปรารถนาทุกข์นั่นเองคุณจะมีทรัพย์สมบัติ เพราะวิบากกรรมที่ให้ทาน ไว้ก็ตามแต่แต่คุณก็ไม่พ้นทุกข์ประมาณนี้ แต่การให้ทานเพื่อ ดับราคะโทสะโมหะ ออกจากวัฏทุกข์ อันนี้ คือให้ทานเพื่อไปนิพพานพระพุทธเจ้าพูดอยู่ ในพระสูตรนี้ล่ะ อาตมาเห็นว่าเป็นสิ่งที่ พวกเราทำกันบ่อยๆก็ควรจะวางใจให้ถูกตามที่พระพุทธเจ้าสอนจะได้ออกจากทุกข์ได้ประมาณนี้นะ เพราะ เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าที่ ยังไม่แพร่หลายยังไม่กระจายออกไปสู่สาธารณชนที่ทำทานอยู่เนาะ ที่ทำบุญให้ทาน อะไรประมาณนี้มันก็เลยไม่ได้ความรู้ตรงนี้นะน่าเสียดาย น่าเสียดายความรู้ตรงนี้ที่พระพุทธเจ้ากล่าวเขาไว้ว่าการให้ทานนี้ก็สามารถบรรลุมรรคบรรลุผล ได้ เนาะ มันเป็นความที่เก็บซ่อนเงื่อนงำอยู่ในพระไตรปิฎกโดยที่ไม่มีใคร นำเรื่องนี้มาพูดมากล่าว มันเหมือนกับ ให้ทานแล้วไป เป็นอริยบุคคลนี่มันง่ายนะ ขนาดนั่งปฏิบัติทำสมาธิกันเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี มันยังไม่ได้อะไรเลยแล้วก็การให้ทานนี่มัน ทำง่ายๆจะไปมรรคผลนิพพานได้ยังไงอันนี้อาตมาก็ ไม่กล้ายืนยันเราไปได้ยังไงแต่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้อย่างนี้ในพระไตรปิฎกก็เลยนำมาพูดนำมาบอกเผื่อจะมีใครใคร่สนใจ การกระทำที่มันง่ายๆอย่างนี้แหละ แล้วมันก็สามารถไป นิพพานได้ นะจะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ ก็อาตมาก็ต้องอาศัยคำพูดพังเพยโบราณที่ว่า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเนาะ วันนี้เราอาจจะยังไม่เห็นประโยชน์กับคำพูดของพระพุทธเจ้า ในหมวดนี้ แต่วันหนึ่ง เราศึกษาทำความเข้าใจ มากขึ้นจนเข้าใจมากขึ้น เราอาจจะเห็นประโยชน์ ในคำพูดของพระพุทธเจ้าตรงนี้ก็ได้ว่าให้ทานแล้วสามารถเป็นอริยบุคคลได้เนาะ ก็อยากจะนำเสนอ ปัญญาของพระพุทธเจ้า ที่ พวกเราศรัทธาจะมากน้อยขนาดไหนไม่รู้ แต่ว่าในคำกล่าวยกย่อง ในพระไตรปิฎก กล่าวไว้ว่าพระพุทธเจ้า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเป็นผู้ฝึก บุรุษ และสตรี ที่ดีเลิศ ที่ควรฝึก ฝึกแล้ว บุรุษและสตรีนั้นเขา รู้ตื่นเบิกบาน ในธรรมที่พระพุทธเจ้าฝึกนะ พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้แจ้งโลก เราเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้แจ้งโลก เราอาจจะไม่เชื่อก็ได้แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราศรัทธาไม่เต็มที่แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก คำพูดที่ยกย่องพระพุทธเจ้าซะเลิศหรูอลังการเนี่ยเพราะบุคคล ที่เขาศรัทธาพระพุทธเจ้าเขาจึงพูดได้ เหมือนกับเรายกย่องใครคนใดคนหนึ่งแหละในทางโลกโลกเนี่ยว่าคนนั้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เปรียบเทียบอย่างนั้นอย่างนี้ก็ คล้ายๆกันประมาณนั้นถ้าเราเชื่อมั่นในบุคคลคนนั้น ตอนนี้ในมุมนี้อาตมาชักชวนพวกเราเข้ามาเชื่อมั่นในความรู้ของพระพุทธเจ้าที่ ท่านพูดแล้วสอนแล้ว กับพุทธบริษัทในครั้งพุทธกาลแล้วก็สืบทอดคำสอนนั้นมาถึง พวกเราในยุคนี้ว่าคำพูดนั้นมีประโยชน์คำพูดของพระองค์พูดแล้วถูกตรงจริง ไม่เกี่ยวกับกาลเวลาใครประพฤติปฏิบัติ ทำตามเมื่อไร ได้ผลตอนนั้น แต่การได้ผลนั้น <laughs> จะได้ผลมากน้อยอันนี้อาตมาไม่กล้ายืนยัน ก็ขอชักชวนพวกเราที่เป็นชาวพุทธ พิสูจน์กันเอาเอง ว่าเราได้ผลมากน้อยขนาดไหนแต่ขอฝากคำ อีกคำหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนเรามีเกิด มีแก่มีเจ็บ แล้วก็มีตาย พวกเรา ได้แล้วเกิดได้แล้ว แก่ได้แล้วเจ็บได้แล้ว แต่พวกเรายังเหลืออีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องได้ตามที่พระพุทธเจ้าพูด คือ ความตาย ที่เรากำลัง เดินไปหามัน หรือมันกำลังเดินมาหาเราอันนี้ ไม่รู้ ขอฝากไว้ให้กับพุทธบริษัท คิดเอาเอง เนาะเอวังก็มีด้วยประการฉนี้